สโมสรค่ายกาวิละจัดอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพเกษตรกรใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนในโครงการพลังปัญญาครั้งที่ 2 ตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดพร้อมของกลางยาบ้า 1,200,000 เม็ด มูลนิธิโครงการหลวงจัดงานเพื่อเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ในโครงการพร้อมจำหน่ายผลผลิตการเกษตรที่ปลอดสารให้กับประชาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในรายการข่าวท้องถิ่นค่ะพบกันเป็นประจำนะคะทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้ค่ะวันนี้พบกันในวันพฤหัสบดีที่ 18 ธันวาคม 2557 นะคะคุณผู้ชมคะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาอุณหภูมิในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เริ่มมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะที่บริเวณยอดดอยค่ะเช้านี้ที่ยอดดอยอินทนนท์วัดได้อยู่ที่ 4 องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะคะวัดได้อยู่ที่ 5 องศาเซลเซียสค่ะเช้านี้ไม่มีเหมยขาบหรือว่าแม่คะนิ้งนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะนักท่องเที่ยวก็ยังขึ้นไปสัมผัสกับอากาศหนาวพร้อมกับชมความสวยงามนะคะแสงแรกของวันพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดดอยอินทนนท์ด้วยค่ะส่วนที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะอุณหภูมิบริเวณยอดหญ้าก็วัดได้อยู่ที่ 6 องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิทั่วไปอยู่ที่ 7 องศาเซลเซียสนะคะช่วงนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติก็เริ่มทยอยขึ้นไปชมความสวยงามของพันไม้รวมถึงดอกไม้และความสวยงามของดอกซากุระญี่ปุ่นและดอกนางพญาเสือโคร่งนะคะที่เริ่มเบ่งบานสีชมพูสะพรั่งแล้วนะคะให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะคะโดยคาดว่าจะเบ่งบานอย่างเต็มที่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมไปจนถึงต้นเดือนมกราคม 2558 นะคะเป็นอีกหนึ่งของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมได้ไปชมความสวยงามที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ของเรานี่เองค่ะอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่น่าไปในช่วงฤดูหนาวนี้ค่ะไปต่อกันที่ข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะคะสโมสรค่ายกาวิละค่ะก็ได้จัดอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนขึ้นนะคะในโครงการอบรมพลังปัญญาครั้งที่ 2 ค่ะ ที่สโมสรค่ายกาวิละจัดอบรมโครงการพลังปัญญาครั้งที่ 2 โดยมีชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน นายทหาร เครือข่ายเกษตรกรจาก 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนเข้าร่วม การอบรมโครงการพลังปัญญาครั้งที่ 2 จัดขึ้นเพื่อต่อยอดหลังจากมีการอบรมครั้งแรก เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของเกษตรกรที่มีคุณสมบัติเป็นคนเก่ง ซื่อสัตย์มีจิตอาสา เพื่อพัฒนาการสร้างปัญญา พัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง พัฒนาการประกอบธุรกิจให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น เพิ่มรายได้ลดหนี้สิน และสามารถพึ่งพาตัวเองแก้ไขปัญหาได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพให้กับพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะใน 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนของเราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น รวมไปถึงมีแนวทางในการประกอบอาชีพให้ได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ไปต่อกันที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจภูธรภาค 5 ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายนะคะก็ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดพร้อมของกลางค่ะยาบ้ามากกว่า 1,200,000 เม็ดค่ะ วันนี้เวลา 9:30 น.ที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจโทธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดผู้บังคับการกองกำลังผาเมืองพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดพร้อมของกลางยาบ้าจำนวนกว่า 1,200,000 เม็ดและยาไอซ์หนัก 30 กิโลกรัมสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากสายลับว่าผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดทราบชื่อนางสาวณัชยานันท์มหัทธนสิทธิโชคมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและมีพฤติกรรมน่าสงสัยเจ้าหน้าที่จึงได้ติดตามพฤติกรรมอย่างใกล้ชิดจนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะเวลาประมาณ 16 นาฬิกาเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่สายพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้เข้าตรวจสอบรถยนต์เก๋งของผู้ต้องหานะคะเป็นรถยนต์เก๋งสีขาวยี่ห้อฮอนด้าหมายเลขทะเบียน 2 กไก่ขไข่ 2759 กรุงเทพมหานครที่จอดทิ้งไว้บริเวณลานจอดรถห้องพักผู้ป่วยหญิงด้านหลังโรงพยาบาลแม่สายค่ะพบยาบ้านะคะจำนวน 1,200,000 เม็ดและยาไอซ์หนัก 30 กิโลกรัมซุกซ่อนอยู่ภายในรถค่ะหลังจากนั้นจึงได้มีการขยายผลเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่ 999/36 หมู่ที่ 9 ตำบลเวียงพางคำ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงรายยึดรถเก๋ง 1 คันนะคะพร้อมกับรถจักรยานยนต์ 3 คันส่วนยาเสพติดคาดว่าเป็นของขบวนการกลุ่มค้ายาเสพติดนอกประเทศค่ะหรือว่ากลุ่มว้าแดงนะคะโดยมีผู้ที่มีอิทธิพลในอำเภอแม่สายช่วยเหลือคาดถูกผลิตและนำเข้ามาเพื่อส่งขายในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขณะนี้อยู่ในระหว่างการขยายผลเพื่อจับกุมผู้ร่วมขบวนการต่อไปค่ะ ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ๆนะคะในสังคมไทยปัจจุบันคุณผู้ชมเองก็สามารถเป็นหูเป็นตาช่วยสอดส่องในเรื่องนี้เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากสังคมไทยโดยเร็วได้นะคะข่าวต่อไปค่ะมูลนิธิโครงการหลวงเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับงานโครงการหลวงประจำปี 2557 พร้อมกับนำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรรวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปในโครงการหลวงมาจำหน่ายให้กับผู้ที่เข้าไปร่วมงานด้วยค่ะ วันนี้ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ เฝ้ารับเสด็จพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงานโครงการหลวงประจำปี 2557 งานโครงการหลวงจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ รวมถึงเผยแพร่และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวงให้แก่ประชาชน ภายในงานมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การจัดแสดงแปลงเกษตรสาธิต ไม่ว่าจะเป็นไร่องุ่น สตรอเบอรี่ มะเขือเทศนะคะ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตราโครงการหลวง รวมไปถึงดอยคำค่ะ กาดมั่วครัวดอย การแสดงวัฒนธรรมชนเผ่า และการสาธิตการประกอบอาหาร โดยหม่อมเจ้าที่คำพรยุคน งานโครงการหลวงนี้นะคะ เริ่มขึ้นแล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมค่ะ ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร รวมไปถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปในโครงการหลวง ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ มาให้กับคุณผู้ชมได้เลือกซื้อกันภายในงาน งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 21 ธันวาคมค่ะ เปิดให้เข้าชมงานรวมไปถึงเลือกซื้อสินค้า ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะคะ ไปจนถึง 2 ทุ่มของทุกวันค่ะ คุณผู้ชมสามารถไปเที่ยวงานได้นะคะ ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในรอบวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประจำทุกวันค่ะ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 ค่ะ และหากคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการติดตามรับชม สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันพร้อมทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ